สวัสดีพี่น้องคริสเตียนทุกท่านค่ะ วันนี้เดียริน่าขอแนะนำคลิปวิดีโอชุด จากคำสาปแช่งสู่พระพรของพันธกิจเดเร็ก ปรินซ์ คลิปวิดีโอชุดนี้แบ่งเป็นสามตอน คือ ตอนที่หนึ่ง พระเจ้าเป็นแหล่งเดียวของพระพรและคำสาปแช่ง ตอนที่สอง แหล่งที่มาของคำสาปแช่ง ตอนที่สาม ปลดปล่อยคำสาปแช่ง เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะติดตามรับชมทุกคลิปนะคะจากคำสาปแช่งสู่พระพร ตอนที่หนึ่ง พระเจ้าเป็นแหล่งเดียวของพระพรและคำสาปแช่ง พระเจ้าทรงเป็นแหล่งกำเนิดเดียวและสูงสุดของพระพรทั้งหมด แม้ว่าพระพรเหล่านั้นจะมาถึงเราจากหลายช่องทางก็ตาม ครั้งแรกที่เราเห็นพระพรในพระคัมภีร์คือ ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ สิบห้าถึงสิบแปด
ทูตของพระยาเวห์เรียกอับราฮัมครั้งที่สองมาจากฟ้าสวรรค์ว่า
พระยาเวห์ตรัสว่า เราเองปฏิญาณว่า เพราะเจ้าทำอย่างนี้และไม่ได้หวงบุตรชายของเจ้า คือบุตรชายคนเดียวของเจ้า ดังนั้น เราจะอวยพรเจ้าแน่ เราจะทวีเชื้อสายของเจ้าให้มากขึ้น ดังดวงดาวในท้องฟ้า และดังเม็ดทรายบนฝั่งทะเล เชื้อสายของเจ้าจะได้ประตูเมืองศัตรูทั้งหลายของเจ้าเป็นกรรมสิทธิ์ ประชาชาติทั้งหมดในโลกจะได้พรเพราะเชื้อสายของเจ้า เพราะว่าเจ้าเชื่อฟังเรา
พระพรที่อับราฮัมได้รับคือ การเป็นชนชาติใหญ่ ลูกหลานได้รับพร และการเป็นพระพรแก่ประชาชาติทั้งหมดในโลก และพระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้บันทึกไว้อย่างชัดเจนค่ะว่า อับราฮัมได้รับพระพรเพราะสาเหตุเดียว นั่นคือ การเชื่อฟังพระเจ้าทีนี้เราลองมาดูเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบแปด กันค่ะ พระธรรมบทนี้ทั้งบทได้กล่าวถึงพระพรและคำสาปแช่ง โดย สิบสี่ ข้อแรกเป็นพระพรและ สิบสี่ ข้อหลังเป็นคำสาปแช่ง แต่เนื่องจากพระธรรมบทนี้ยาวมากๆ เดียริน่าจึงขอสรุปสั้นๆ ดังนี้ค่ะ รายการพระพรได้แก่ การยกชู สุขภาพที่ดี ความเจริญรุ่งเรือง ชัยชนะ การขยายพงศ์พันธุ์และความโปรดปรานของพระเจ้า รายการคำสาปแช่งได้แก่ ความอัปยศอดสู การเป็นหมัน ไม่เกิดผล ความเจ็บป่วยทางร่างกายและจิต ครอบครัวแตกหัก ความยากจน ความพ่ายแพ้ล้มเหลว การถูกกดขี่ และไม่ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้า พี่น้องที่รัก สิ่งที่น่าสังเกตมากๆ คือ เงื่อนไขของการได้รับพระพรและคำสาปแช่ง ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สอง และ สาม บันทึกไว้ว่า
พระพรเหล่านี้ทั้งสิ้นจะลงมาเหนือท่านและตามทันท่าน ถ้าท่านฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ท่านจะรับพระพรในเมือง ท่านจะรับพระพรในทุ่งนา
เป็นการยืนยันซ้ำอีกครั้งค่ะว่า การเชื่อฟังพระเจ้าคือเงื่อนไขของพระพร ทีนี้เรามาดูสิ่งตรงข้ามกันค่ะ คำสาปแช่ง หลายคนคงเดาได้ว่าเงื่อนไขของคำสาปแช่งคือ การไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือการกบฏนั่นเอง เรามายืนยันคำตอบกันด้วยพระคัมภีร์ข้อนี้ค่ะ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบห้า และ สิบหก
แต่ถ้าท่านไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน และไม่ระวังที่จะทำตามพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์และกฎเกณฑ์ของพระองค์ ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้ แล้วคำสาปแช่งทั้งหมดเหล่านี้จะลงมาเหนือท่านและตามทันท่าน ท่านจะถูกสาปแช่งในเมือง ท่านจะถูกสาปแช่งในทุ่งนา
พี่น้องที่รัก ไม่ว่าจะเป็นพระพรหรือคำสาปแช่ง ต่างก็มีผลต่อตัวพี่น้องเอง ลูกหลาน และสิ่งที่เป็นของพี่น้อง นอกจากนี้ยังส่งผลไปถึงชุมชนและประเทศของพวกเราด้วย ดังที่เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สี่ และ สิบแปด ได้บันทึกไว้มาถึงตรงนี้หลายคนคงคิดว่าพระเจ้าทรงใจร้าย แม้ว่าคำสาปแช่งคือหนึ่งในรูปแบบการพิพากษาที่รุนแรงที่สุดของพระเจ้า แต่ความปรารถนาสูงสุดของพระองค์คือ ทำให้ประชากรของพระองค์กลับใจและหันกลับมาหาพระองค์
ฉะนั้นจงพิจารณาทั้งความกรุณาและความเข้มงวดของพระเจ้า คือ ทรงเข้มงวดกับพวกนั้นที่ล้มไป แต่ทรงกรุณาท่านก็ต่อเมื่อท่านคงอยู่ในความกรุณาของพระองค์ มิฉะนั้นท่านก็จะถูกตัดออกด้วย
แล้วมาพบกับเดียรีน่ากันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ